สาวชาวนาจังน้องบ่มีไผมองมาจ้องมาหา บ้านอยู่เมืองอุบล บ่มีคนเมตตาเพิ่นเป็นสาวนาหาคู่บ่มี ทุกข์ละมาทุกข์แท้นอตั้งตาเฝ้ารอแฟนบ่พอสักที หลังนี้ตั้งแต่มัดกลา ดำนาจนเห็นเป็นกลางหน้าบ่งามคือนางสาวไทยหน้าบ่งาม คือนางสาวไทย บ่ละมีไผจับจองเขาลดมองข้ามไป จนละมาจนยากแท้ไผบ่แลบ่ไกลไอ้ที่ซึกไม่อ่านได้ก็บ่หัน สามาองค์แท้นอคนบ่พอเฮ็ดต่อก็บ่ทัน นอนฝันแล้วผู้เดียวสอดเศร้า นอนเหงาแล้วผู้เดียวพอมอบุญน้อยบ่พอต้องกินน้ำตาบุญน้อยบ่พอ ต้องกินน้
สำหรับการแสดงที่ทุกท่านได้ชมอยู่นะครับ เป็นจากราววนถนนใหญ่ครับ
สาวชาวนาหน้าดำ
นักท่องเที่ยวคนใดที่อยากจะสนุกสนานกับราววนถนนใหญ่เรียนเชิญบริเวณด้านหน้าได้เลยนะครับ
เหมือนเป็นกำจองพา คอยน้องคอยคนหัก ไผสิมักกะมาพี่ไอ้ที่นาสิยกให้ฟรีๆไผสนใจน้องสาวอย่ามองหูเบาให้ก้าวมาพี่
มาร่วมสนุกสนานด้วยกันนะครับกับ รำวงสนุกสนานของเรานะครับกับราววนถนนใหญ่นะครับ เรียนเชิญนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับมาร่วมสนุกสนานด้วยกันครับต้องขอขอบพระคุณราววนถนนใหญ่ที่มาสร้างความคึกคืน
คันมีก็เชิญเลยลงมา สนใจก็เชิญมาลองเขา น้องบ่เอาใน ค่าดอก
ให้กับตลาด
น้องบ่เอา
ซาโมนของเรานะครับ
ในเงินค่าดอก
ซึ่งต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงเลยนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆนะครับ ของตลาดซาโมนตลาดมอนเมืองระโวครับที่ทุกท่านนะครับได้ให้ความสนับสนุนนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับยุวชนทางรามันครับมาร่วมรำวงสนุกสนานด้วยกันครับด้านหน้าเวทีในเวลานี้เลยนะครับ
สาวชาวนาจังน้องบ่มีไผมองมาจ้องมาหา
เรียนเชิญมาสนุกสนานด้วยกันเลยจ้า
บ้านเมืองอุบล
เฮ้เฮ้
บ่มีคนเมตตาเพิ่นเป็นสาวนาหาคู่บ่มี ทุกข์ละมาทุกข์แท้นอตั้งตาเฝ้ารอแฟนบ่พอสักทีหลังนี้ตั้งแต่มักกลา ดำนาจนแขนเป็นกลางหน้าบ่งามคือนางสาวไทย หน้าบ่งามคือนางสาว ไผ บ่ละมีไผจับจอง เขาลดมองข้ามไป
โอ้โห
จนละมาจนยากแท้
เฮ้เชื่อ
ไผ บ่แลบ่ไกลไอ้คิดถึงไว้เอิ้นไปก็บ่หัน
มาร่วมสนุกสนานด้วยกันบริเวณด้านหน้าได้เลยนะจ๊ะมาเลยจ้า
หน้ามองแค่นอเห็นบ่พอเฮ็ดพอก็บ่ทัน
ที่ท่านเห็นความสวยสดงดงามแบบนี้นะครับเป็น
นอนฝันแล้วผู้เดียวสองเขา
ชาติพันธุ์ไทยพวนนะครับของถนนใหญ่นะครับ
นอนเหงาแล้วผู้เดียวพอมอน้อยบ่พอต้องกินน้ำ
ซึ่งวันนี้เรา มาร่วมสนุกสนานด้วยกันนะครับหลังจากที่เดินขบวนเสร็จแล้วก็ยังมาร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะ
บุญน้อยบ่ ต้องกินน้ำตา
มาร่วมรักษาวัฒนธรรมด้วยกันครับ
สาวชาวนาหน้าดำเหมือนเป็นกำจองพา คอยน้องคอยคนฮัก ไผสิมักกะมาที่ให้ที่นาที่ยกให้ฟรีๆใครสนใจน้องสาวอย่ามัวหูเบาให้เฝ้ามาคุย
น้องเนย
เพิ่นมีก็เชิญเลยโลดอายสนใจก็เชิญมาโลดเจ้าน้องบ่เอาเลยเงินค่าดองน้องบ่เอาเลยเงินค่า
น้องเนย
ดอง
ร่วมสนุกสนานด้วยกันครับเฮ้เฮ้ เจ็บเจ็บ ขอเสียง